สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆนะคะมาทานข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะที่เจนนี่เคยแนะนำว่าถ้ามาจังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะมีข้าวมันไก่สิงคโปร์มาเปิดใหม่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาของเขาก่อนนะคะ ที่ร้านจินข้าวมันไก่นะคะก็จะมีข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็คือจะเป็นเป็นเซตอะค่ะเซตเดี่ยวก็จะเป็นแบบว่าเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เซตเนี้ยเซตใหญ่มากซึ่งทานทั้งหมดสี่คนเขาบอกว่า เป็นไก่เนี่ยน่าจะประมาณไซส์ L ซึ่งทานอันเนี้ยคุ้มนะเพราะว่านอกจากแบบว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าไซส์ L อย่างเดียวนะคะก็ยังมีข้าวให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเมนูอื่นๆด้วยค่ะก็จะเป็นพวกไก่ทอดนะคะแล้วก็น้ำอื่นๆแต่ว่าวันนี้เรามาร้านร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์นะเราก็ต้องสั่งข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาของข้าวมันไก่สิงคโปร์จริงๆเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่เล็งไว้นะเราอะเราคิดว่าเราจะสั่งเป็นชุดนี้แหละ เพราะอันเนี้ยมันเยอะไปข้าวมันสี่จาน ซึ่งเยอะมากนะข้าวมันสี่จานอาจจะสั่งเป็นเซตนี้นะคะแล้วก็ข้างล่างค่ะเขาก็จะมีแบบว่าในส่วนที่เป็นของน้ำด้วยก็ ที่นี่จะมีน้ำ ชาไทยนะคะแอบเห็นคนสั่งเยอะมากชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทานทั้งชาไทยชาเขียวค่ะที่นี่เขาก็จะมีน้ำให้เพื่อนๆทานก็จะเป็นแบบว่าเป็นชาจีนเนาะเป็นชาจีนอันนี้คือน้ำก็คือเขาไม่คิดเงินนะแต่ว่าบริการตัวเองนะคะน้ำจิ้มเขาก็จะมีความหลากหลายของน้ำจิ้มนะคะก็คือเป็นน้ำจิ้มแบบไทยซีอิ๊วดำนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแบบว่าที่เป็นเหลืองๆอ่ะของทางสิงคโปร์จะมีออกเป็นสีส้มนะคะมีมีน้ำจิ้มค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยก็ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะก็มาถึงก็ เขาก็จะให้ตัวเมนู เราเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยก็ ใบรายการนะคะก็จะอยู่ที่โต๊ะได้เลยนะคะก็จะมีให้เลือกค่ะว่าสามารถทานที่นี่ก็คือจะระบุโต๊ะนะคะแล้วก็บอกว่าเออกลับบ้าน แล้วก็จะเป็นเมนูให้เลือกเลยก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทานที่ร้านนี้เนาะก็อย่างที่ให้เพื่อนๆเห็นนะคะก็ถ้าเพื่อนๆมามาถึงสี่คนก็คือจะแนะนำเป็นอันนี้ก็คือสองเก้าเก้านี่คือคุ้มมากนะคุ้มแบบคุ้มมากก็ คิดว่าเดี๋ยวเรามากันน้อยเนาะเดี๋ยวคงสั่งเป็นเซตนี้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยไม่อิ่มใจไม่จุใจก็แนะนำเป็นแบบว่าสั่งเพิ่มได้นะคะก็ข้างล่างก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะซึ่ง มันก็ ถ้าสมมติว่าเป็นคนแบบว่ากินเยอะจริงๆก็จะสั่งเป็นไซส์ L ก็จะแนะนำนะ งั้นเดี๋ยวเรามาสั่งกันเนาะ คือเมื่อกี้แอบเห็นในเมนูอ่ะก็คือแบบว่าข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะมีแบบว่าเป็นเครื่องในไก่ด้วยอ่ะเป็นเครื่องในไก่ตอนค่ะแล้วก็จะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่โอ้น่ากินนะแต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นแบบว่าเขาบอกว่าไก่ทอดต้องรอนานมากเพราะว่าไก่ทอดเขาก็เป็นอีกเมนูที่ขายดีนะคะก็สงสัยคงจะได้กินเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวลองมาดูหน้าตาของจริงกันนะคะว่าหน้าตาของจริงจะเป็นยังไง ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ข้าวมันไก่ที่เราสั่งมาค่ะก็ได้แล้ว นี่เลยก็คือในเซตนะคะก็จะมีเป็นข้าวข้าวมันนะคะก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของประเทศไทยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสิงคโปร์นะคะก็ ในชามเนี้ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าอันเนี้ยไม่เคยกินไม่รู้คืออะไรแต่อันนี้คือแบบว่าออกเปรี้ยวๆนิดนึงและอันเนี้ยจะออกมันๆนะข้างในก็คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าเหมือนเป็นขิงซอยอะค่ะแล้วก็มีความคลุกกับมันแต่อันเนี้ยจะแนะนำเพราะว่ามีความแซ่บนิดๆนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวต้องลองกินเนาะแล้วก็ในเซตนะคะเขาก็จะมีตัวนี้มาด้วยเพื่อแบบว่าเผื่อเพื่อนๆนะคะอยากจะมีความแซ่บเพิ่มนะคะเขาก็จะมีตัวนี้เอามาให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็ในเซตก็จะเป็นจานนี้ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะคือข้าวมันไก่สิงคโปร์จะมีความต่างกับข้าวมันไก่ปกตินะคะก็คือตรงน้ำราดถ้าเป็นข้าวมันไก่ปกติของประเทศเราค่ะจะไม่มีน้ำราดซึ่งไอตัวน้ำราดเนี่ยแล้วแต่สูตรเฉพาะของทางร้านแต่ละร้านนะคะแต่ร้านนี้จะไม่เหมือนร้านอื่นก็คือข้างบนน่ะเขาจะโรย อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมเจียวไหม อืมก็คือมีกระเทียมเจียวโรยข้างบนนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับขิงซึ่งอันนี้เราไม่เคยเห็นนะตามร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์จะไม่จะไม่เคยเห็นมีกระเทียมมีตัวอะไรนะ เขาเรียกนะ
ขิงดอง
ขิงดองเนาะแล้วก็มีผักชีนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันค่ะส่วนอันนี้เขาก็จะมาเสิร์ฟให้นะคะให้เพื่อนๆทาน เดี๋ยวเราลองทานนิดนึงเนาะ ตัวแรกนะคะที่เราจะมาชิมก็คือไก่ก่อนดีกว่ากับน้ำราดเนาะเพราะว่าเอกลักษณ์ของข้าวมันไก่สิงคโปร์เขาอยู่ที่น้ำราดเนี่ยค่ะ อืม รสชาติเหมือนสิงคโปร์มากจริงๆเฮ้ยจริงๆรสชาติแบบนี้เลยตอนอยู่สิงคโปร์ก็คือกินประมาณนี้ ไก่เขาอะ เนื้อหนามากเนื้อให้ดูเนื้อนะเนื้อไก่คือแบบดีงามมากใหญ่มากนะเนี่ยใหญ่คุ้มค่ากับการที่แบบได้มาทานมากนะคะ ขอ หั่นก่อนชิ้นเขาใหญ่มาก แต่ชอบนะชอบไก่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองน้ำจิ้มตัวนี้นะคะที่เป็นน้ำจิ้มแบบว่า ตัวเอกลักษณ์ของทางสิงคโปร์นะ อืม อร่อยแนะนำ แนะนำน้ำจิ้มตัวกลางนะคะ เด็ดแซ่บ ยิ่งกินคู่กับว่า ตัวข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะตัวน้ำเนี่ยที่เขาราดในตัวไก่อะยิ่งอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมตัวอื่นกันนะอันนี้คือน้ำจิ้มแบบไหนเนี่ย อันนี้จะคล้ายๆเหมือนน้ำพริกนะคล้ายๆน้ำพริก ส่วนตัวนี้ ก็เป็นขิงสับ อันนี้ก็แบบว่าไม่เผ็ดเลยนะ แล้วก็จะมีความหอมของขิง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่า ความที่แบบว่าเป็นน้ำจิ้มที่มีขิงอะ ก็จะแนะนำตัวนี้ไม่เผ็ด แล้วก็หอมขิงมากด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบไทยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน น้ำจิ้มแบบไทย เพื่อนๆสามารถเพิ่มความเผ็ด ในตัวน้ำจิ้มได้เลยค่ะ ก็คือเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับพริก แล้วก็ตัวขิงซอยนะคะ ไก่เขาใหญ่นะนี่ นี่คือแบบว่าต้องหั่นนะเนี่ย อร่อยน้ำจิ้มไทยยังอร่อยเลยอ่ะ สมแล้วกับที่บอกว่าต้องรีบมานะ เพราะว่า ร้านเนี้ยหมดไวมาก ใช้คำว่าไวแบบ ไวมากประมาณแบบสิบโมงนิดๆไม่เกินสิบเอ็ดโมงร้านนี้เขาก็จะปิดแล้วนะคะ อืม ข้าวมันเขาหอมอ่ะข้าวมันเขาไม่ได้แบบว่ามีความมันจนแบบเลี่ยนน้ำมันอ่ะ คือข้าวมันเขาแบบว่าเป็นความมันที่กำลังดี แล้วก็รสชาติหอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ ที่เขาเสิร์ฟมาให้เราด้วย อืม เข้ากันเนาะเข้ากันได้ดีมาก ซึ่งเจนนี่รู้จักข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็คือตอนที่ นานมากแล้วสมัยแบบสมัยเด็กๆเนาะก็คือได้มีโอกาสไปที่สิงคโปร์นะคะก็จะไปตกใจกับความแบบว่าอุ๊ยข้าวมันไก่เหรอโอ้ดีเนาะมีแบบข้าวมันไก่เป็นอาหารที่แบบว่าเหมือนเราคุ้นเคยแต่เด็กแต่ว่าเราจะตกใจที่นั่นคือข้าวมันไก่เขาอะ เขาจะมีน้ำจิ้มก็คือสามแบบนะคะให้เราเลือกก็คือแล้วแต่ว่าสูตรเฉพาะของทางร้านจะเป็นยังไงแต่ว่า ลักษณะน้ำจิ้มเขาก็จะคล้ายกันก็คือจะต้องมีสองตัวเนี้ยที่เป็นตัว signature ที่เป็นแบบว่าของทางประเทศสิงคโปร์ก็คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าออกเผ็ดๆลักษณะสีก็จะเป็นสีส้มอีกอันหนึงก็จะเป็นน้ำจิ้มขิงนะคะที่เป็นขิงเอามาซอยๆใส่กับน้ำมันแล้วก็ ส่วนผสมอื่นๆก็แล้วแต่ว่าร้านไหนก็คือเป็นสูตรเฉพาะของเขาเนาะ ส่วนไอตัวไก่เนี่ยค่ะก็ จะบอกว่าน้ำราดเนี่ยต้องเป็นแบบว่า เคล็ดลับ signature เฉพาะของแต่ละร้านจริงๆนะเพราะว่าน้ำราดของแต่ละที่ไม่เหมือนกันซึ่งตอนที่เราไปเห็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ครั้งแรกอะสมัยนู้นอะสมัยเด็กๆอะเราก็แบบว้าวมากอ้าวบ้านเราไม่มีแบบว่าน้ำราดเนอะแต่ว่าที่สิงคโปร์เขามีน้ำราดนะคะที่นู่นเขาจะมีความเหมือนกันคือเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปด้วยเช่นกันนะวันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ ดีใจมากที่ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาร้านนี้เพราะว่าเคยมาร้านนี้ตอนนั้นตอนสิบโมงครึ่งเนาะคือปิดปิดแล้วปิดแล้วเนื่องจากว่าของหมดนะคะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็ฝากร้านจินข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนแล้วก็ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีน้ำให้เพื่อนๆเลือกด้วยค่ะซึ่งอันนี้เป็นน้ำชาไทยเกรดพรีเมียมนะคะก็คือจะมีชาไทยชาเขียวก็เป็น เอ่อเป็นแบบว่าเหมือนเขาใช้แบบว่าใบชาเกรดพรีเมียมเลยเพื่อนๆต้องชอบและไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินน้ำที่แบบว่า เอ่อใส่นมนะเป็นพวกชาเขียวหรือชาไทยก็จะแนะนำเป็นชาจีนนะคะ ค่ะร้านนี้อยู่แถวไหนนะคะอยู่แถวท่าช้างนะคะก็จะจริงๆก็จะอยู่เพื่อนๆหาได้ไม่ไม่ยากเลยเพื่อนๆก็ขับรถเข้ามาในเขตอำเภอเมืองจันทร์นะคะก็ผ่านอ่ามหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะแล้วก็ขับรถตรงมานิดนึงค่ะก็จะเจอป้ายน่าจะเป็น สาม บี บี นะคะซึ่งอยู่ใกล้กับห้าง สาม บี บี ก็หาได้ไม่ยากเลยเช่นกันค่ะก็วันนี้นะคะเจนนี่นะคะขออนุญาตทานต่อเลยนะคะก็ฝากร้านข้าวมันไก่ ร้านจินข้าวมันไก่นะคะรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ